ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่ มีการเปลี่ยนแปลงไปคนแล้วก็สิ่งที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกฟรีจากอีเวนต์ต่างๆคนหรือว่า พวกแคมเปญต่างๆครับรวมไปถึงนักเตะแพ็คใหม่อะไรประมาณนี้นะครับก็มาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีข่าวสารยังไงกันบ้างก็มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก่อนย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับทุกคนก็ตัวเกมนะครับจะมีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับก็ปิดตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะครับจะเปิดอีกทีก็คือ บ่ายสามคนหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับ ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะเปิดอีกทีก็คือช่วงบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนะครับก็เรามาดูแล้วกันนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มที่ในส่วนของการอัปเดตตัวเกมหรืออัปเดตตัวแอปกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้นะทุกคนเป็นการอัปเดตซีซั่นใหม่ทุกคนก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าต้องอัปเดตตัวเกมหรือว่าต้องอัปเดตตัวแอปเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับก็คือถ้ามีการอัปเดตตัวเกมหรือตัวแอปนะครับก็คือต้องใช้พื้นที่ในโทรศัพท์มือถือเพิ่มเติมนั่นเองนะครับก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับว่าเหลือพื้นที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ และต่อมาก็ในส่วนของ login bonus นะครับวันนี้ก็เจอกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใครที่ login ครบทุกวันนะครับวันนี้ก็รับฟรีเพิ่มเติมอีกห้าสิบทองเลยด้วยกันนะครับเพราะว่ามันครบกำหนดพอดีนั่นเองนะครับ และต่อมาคือในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างคนก็มาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีแพ็คไหนที่หมดอายุกันบ้างคนหรือว่ามีแพ็คไหนที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับเริ่มไล่เรียงกันที่แพ็คของตำนานหรือ Epic กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ Epic แพ็คนี้คนเป็นแพ็คของ เอฟ ซี Bayern Munich นะครับวันนี้ก็ยังไม่หมดอายุนะครับทุกคนเพราะว่าจะอยู่กับเราถึงวันจันทร์หน้าเลยด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คของคาวไฮโรมินิเก้นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้เปิดนะครับวันนี้ก็รอเปิดกันได้เลยนะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีก สามถึงสี่ วันเลยด้วยกันนะครับเพราะว่าหมดอายุอีกทีก็คือวันจันทร์หน้าเลยนะครับ และสำหรับแพ็คใหม่ก็คืออันนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลระบุมานะครับว่าจะเป็นคิวของตำนานรูปแบบไหนนะครับเพราะว่าในฐานข้อมูลเก่าๆก็คือมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่ยังไม่มาให้เปิดนะครับรวมไปถึง ข่าวหลุดเพิ่มเติมที่ได้มีการอัปเดตไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือมีรายชื่อหลุดออกมาประมาณนี้เลยนะครับว่าจะเป็นรอยคีนะทุกคนซีเนดินซีดานนะครับเวรอนก็ทุกคนมิลิโต้นะครับบัลลักอะไรประมาณนี้นะครับก็บอกเลยว่า อันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับว่ามันจะเข้ามาจริงๆหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีใครที่เป็นตำนานใหม่ๆเข้ามากันบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเพียงแค่ข่าวหลุดหรือว่ารายชื่อที่หลุดออกมาเท่านั้นนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าตัวเกมนะครับจะหยิบยกตำนานคนไหนเข้ามาให้เปิดก่อนกันนะครับทุกคนที่ดูอยู่ก็คือรอตำนานคนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และในส่วนของ Player of the Week นะครับก็เมื่อวานตัวเกมนะครับได้มีการเปิดเผยเงามาทั้งหมดสามเงาเลยด้วยกันตามนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเลยกันนะครับว่าสามเงานี้นะครับเป็นเงาของใครกันบ้างคนเมื่อผมหาข้อมูลนะครับก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับเงาแรกเป็นเงาของโรเมลูลูกากูตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าจากเอสโรมาทุกคน เงาที่สองเป็นคริสเตียนโรมิโรนะครับตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กจากท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์จากหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ก็คาดว่าจะนำทัพโดยสามคนนี้นะครับแล้วก็อีกแปดคนที่เหลือก็คือต้องรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างที่มาพร้อมกับสามคนนี้นะครับ ก็ระหว่างนี้เรามาดูในส่วนของการคาดการณ์คร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับก็คือ อันนี้นะพลเป็นการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับก็ในภาพหน้าปกก็คือนำทัพโดยดานี่ปาเรโคคนฟิลโฟเดนอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้การคาดการณ์ทั้งหมดสิบเอ็ดคนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดย ฟิลโฟเดนทุกคนพร้อมกับเทม booster นะครับดานี่ปาเรโคไอเทม booster ทุกคน โรเมลูลูกากูนะครับคริสเตียนโรมิโรอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์นะครับลุยส์ซอเรสทุกคนเอ็นยสนี่นะครับผมแล้วก็มีอาริโอลาพร้อมกับไอเทม booster นะครับ วิลสันเงี้ยทุกคนเลยก็มีนักเตะเพิ่มเติมอีกสองคนประมาณนี้เลยนะครับก็สมมุติว่า ถ้ามาตามนี้จริงๆนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างหรือว่าเล็งใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เหมือนเดิมทุกคนคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ ก็เรามาดูสองการคาดการณ์ของคนไทยกันบ้างคนเป็นการคาดการณ์ของเพจเล่นแต่เปสนะครับ ก็สำหรับเพจเล่นแต่เปสนะครับก็คือคาดการณ์มาประมาณนี้นะครับนำทัพโดยฟิลโฟเดนครับทุกคนโอลิวัสกินนะครับคริสเตียนโรมิโรทุกคนโรมิลูลูกากูนะครับแล้วก็มีอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์ทุกคนแล้วก็เพิ่มเติมตามนี้นะครับปิดท้ายด้วยอาริโอลาเช่นกันนะครับ ก็อยากได้ใครกันบ้างเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยทุกคนเหมือนเดิมทุกคนก็คอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ และในส่วนของแพ็คที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวโดยไอเทมของ Non-Binding Contract นะครับวันนี้ก็ หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าแพ็คที่จะเข้ามาแทนที่นะครับหรือว่าแพ็คที่จะเข้ามาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวโดยไอเทมของ Non-Binding Contract นะครับจะเป็นคิวของรูปแบบไหนก็ต้องรอดูการยืนยันหลังการอัปเดตวันนี้แล้วกันนะครับ และต่อมาคือในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับก็มาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้างนะครับเริ่มที่อีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับเริ่มที่อันแรกเป็น Japanese Club ทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันสำหรับวันนี้นะครับรวมไปถึง Mexican Club อันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับก็คือเป็นสองอีเวนท์ที่แจกฟรีทั้งหมดหนึ่งร้อยทองเลยด้วยกันนะครับสำหรับอีเวนท์ที่หมดอายุไปแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับวันนี้นะครับ และต่อมาเป็นอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ กันบ้างครับทุกคนก็สำหรับอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับเริ่มที่อันแรกคือเป็นทัวร์อีเวนต์ของ Mexican Club ก็ทุกคนอันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับสำหรับการแจกฟรีไอเทม Change Deal การเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับรวมไปถึง อีเวนต์ของ Japanese Club ทุกคนอันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเหล่าอีเวนต์ต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเข้ามารูปแบบไหนนะครับ รวมไปถึงลีกหรือว่า Division Rank ของเรานะครับวันนี้ก็มีการรีเซ็ตเช่นกันนะครับก็ทุกคนอยู่ Division ไหนกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และต่อมาคือการรีเซ็ตค่าพลังนะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็ใครที่อยากรีเซ็ตต่อจากนี้นะครับก็น่าจะต้องใช้เงิน จี พี เพิ่มเติมนั่นเองนะครับรวมไปถึงเนียบคน J League Kick Off Campaign นะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับสำหรับการแจกฟรีต่างๆคนว่าจะเป็น Special Login Bonus นะครับ แคมเปญ Objective ก็ทุกคนแล้วก็มี Challenge Event หรือว่า Tour Event ต่างๆนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับ จะมีแคมเปญใหม่ๆเข้ามาแทนที่แบบไหนก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับแคมเปญใหม่ๆนะครับและต่อมาก็คือชุดแข่งของตรุษจีนคนหรือว่า Lunar New Year นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีชุดแข่งใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาหรือเปล่านะครับ ปิดท้ายด้วยในส่วนของ Daily Game ว่าทุกคนอันนี้นี่ครับก็ใครที่เข้าเกมนะครับอย่าลืมไปยิงจุดโทษกันด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันยังดำเนินการต่อไปนะครับหรือว่ายังมีการแจกฟรีกันอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนสำหรับ Daily Game หรือว่าการดวลจุดโทษนะครับเพราะว่าของรางวัลเหลืออีก เยอะแยะมากมายนะครับเช่นเดียวกันกับตอนนี้คนของผมนะครับก็วันนี้นะครับถ้าเข้าไปยิงก็คือจะได้รับทันทีสำหรับไอเทม Change Deal คนหรือว่าการแจกนักเตะฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่ามันแจกฟรีทั้งหมดสี่ครั้งเลยด้วยกันนะครับ สำหรับคนที่สี่ของผมก็คือเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเพราะว่ายังเปิดไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ได้รับแน่นอนนะครับสำหรับเข้าไปยิงจุดโทษวันนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแจกฟรีต่างๆคนหรือว่าอีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับรวมไปถึง นักเตะแพ็คใหม่หรือว่าสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.